วิธีสมัคร Facebook ใหม่ล่าสุดทำง่ายๆ แม่ๆตามมาดูได้เลยครับ แตะ Play Store เพื่อไปโหลดแอป Facebook แตะค้นหาที่เป็นไอคอนแว่น พิมพ์คำว่า Facebook จากนั้นแตะติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วแตะเข้าไปที่แอป Facebook แตะสร้างบัญชีใหม่ แตะเริ่มต้นใช้งาน ใส่ชื่อและนามสกุล แล้วแตะถัดไป แตะเข้าไปเพื่อใส่วันเดือนปีเกิดครับ เสร็จแล้วแตะกำหนด ก็จะขึ้นวันเดือนปีเกิดของเรา จากนั้นแตะถัดไป ติ๊กเลือกเพศเสร็จแล้วแตะถัดไป ถ้าจะสมัครใช้เบอร์โทรใส่ตรงนี้นะครับ แต่ในคลิปจะสมัครใช้งานโดยใช้อีเมล อนุญาตให้ Facebook เข้าถึงรายชื่อ แตะอนุญาต ใส่อีเมลของเราครับ แล้วแตะถัดไป สร้างรหัสผ่านใหม่อย่างน้อย หก ตัว สร้างเสร็จแล้วแตะถัดไป ต้องการบันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบ แตะบันทึกไว้ ตรงนี้จะเป็นข้อตกลงนโยบายของ Facebook นะครับ แตะฉันยอมรับ ตรงนี้ Facebook จะให้เราป้อนรหัสยืนยัน เราต้องไปเอาที่ Gmail นะครับ แตะเข้าแอป Gmail แล้วเราก็จะได้เลข ห้า หลัก แล้วเราก็เลข ห้า หลักหรือรหัสยืนยัน ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วแตะถัดไป แค่นี้ก็สมัคร Facebook เรียบร้อย เพิ่มรูปภาพโปรไฟล์ หรือแตะข้ามก็ได้นะครับ แตะเปิด หรือไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้ ตัวอย่างในคลิปขอแตะข้ามนะครับ วิธีสมัคร Facebook ง่ายๆ กดติดตาม แจ้งเตือน หัวใจเม้นแชร์ครับแม่ๆครับ